รู้ไหมคะเวลาที่เราจะทำเป้าหมายของเราให้เป็นจริง ทุกครั้งเราต้องใช้ความอดทนค่ะ และความอดทนของเรามีจำกัดค่ะ ดังนั้นในการทำเป้าหมายเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีกี่เป้าหมายก็ตามนะคะ ให้ต่อคิวมันไว้ค่ะทำทีละอย่างให้เสร็จเป็นอย่างๆนะคะ อย่าโฟกัสทีละหลายอย่าง เพราะการที่คุณเสียโฟกัสนะคะทำให้คุณแบ่งความอดทนออกไปเป็นสองทางค่ะ มันจึงไม่ได้เป็นการทุ่มเทนะคะ อย่างคุณบอกว่าตอนนี้มีเป้าหมายนะคะ อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะฟิตหุ่น แต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะทำธุรกิจใหม่ด้วย อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ด้วย ให้คุณเลือกมาสักอย่างที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดณตอนนี้นะคะ อย่าทำสองอย่างพร้อมกัน อย่าบอกฉันลดน้ำหนักไปด้วยนะคะ แล้วก็เปิดธุรกิจใหม่ไปด้วย โดยที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางเลือกมาก่อนนะคะ พอจะยกตัวอย่างความอดทนที่มีความขีดจำกัดเนี่ยเป็นยังไง อย่างเช่นคุณบอกว่าอาจจะลดความอ้วนจะลดน้ำหนัก แล้ววันนี้ตอนกลางวันเนี่ยคุณโดนเจ้านายตำหนิมา ความอดทนของคุณถูกใช้ไปตรงนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ ความอดทนที่จะไม่ให้ตัวเองต้องไปโต้เถียงกับเจ้านาย ไม่ให้พูดปากร้ายออกไปเนี่ยนะคะ ถูกใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มีอารมณ์โกรธอยู่ข้างในควบคุมตัวเองหลายอย่างนะคะ ดังนั้นขีดความอดทนที่เราจะไปควบคุมตัวเองและอดทนกับการลดน้ำหนัก ก็เรียบร้อยค่ะ เหมือนเบรกแตกไปเรียบร้อยแล้ว คือมันถูกใช้ไปหมดแล้วไงคะ คุณคงเคยเห็นถูกเจ้านายตำหนิมาเมื่อกลางวันนะ พอตอนเย็นปุ๊บจัดเลยค่ะ ซัดหมูกระทะเซตใหญ่เลยแบบนี้คือแบบไม่ไหวแล้วนะคะนี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างของความอดทนที่หมดไป ดังนั้นความอดทนมีจำกัดนะคะ ต้องใช้อย่างประหยัดและใช้ให้คุ้มค่านะคะ